สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่น game mode ในเกม The Mimic Maze กันต่อเลยครับ รู้สึกว่าจะมี Chapter 3 สามารถรีเวนมาด้วย ถ้ามีโอกาสผมจะมาเล่นให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
โอเค
ไปที่ game mode เลย เข้าสู่ game mode แล้วนะครับ รอบนี้เขาตัดมาที่ตรงนี้เลยครับผม ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ารู้สึกว่าจะต้องรอแท็บโหลดก่อนนะ ในวันนี้ผมจะมาเล่นด่านที่มีชื่อว่า The Twin Quest ครับผม เป็นด่านสั้นๆนะครับ เล่นได้สูงสุด 5 คน เราโหลดสักครู่ครับ ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ ตัวละครคุณผู้ชมได้ตื่นมาบนที่นอนครับผม มาครับกุญแจดอกแรกมาไขบานนี้ แล้วก็คีย์ที่ 2 นะครับ เนื้อเรื่องประมาณว่าคุณผู้ชมน่าจะอยู่อีกมิติหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขานอนไม่หลับ เหมือนแบบว่ามีอะไรที่จะก่อกวนเขาอยู่ตลอด เขาเลยจะต้องมาสำรวจนะครับ โอ้ มีเสียงคนร้องไห้ ตามทางเลยครับผม เขาบอกว่าไม่ชอบบันไดนะครับ มันดูหลอนๆ และยังอธิบายต่อว่าสิ่งก่อสร้างมันดูคุ้นๆตาเนาะ เข้าสู่โซนภารกิจแล้วนะครับ สามารถคุยกับตัวละครตัวนี้ได้ คือเขาต้องการความช่วยเหลือครับ น่าจะหลงมาเหมือนกับคุณผู้ชม ดูทรงเขาน่าจะกินส้มตำเยอะไปหน่อยครับ เลยปวดท้อง <laughs> เขาบอกให้ตามหา key นะครับ ปลดล็อกกล่องแรก แล้วก็เอา key แรกไปปลดล็อกกล่องที่2ต่อ แล้วเอาวิญญาณไปเผานะครับ ขอให้โชคดี รับทราบครับผม อันนี้ขึ้นมาอีกรอบนึงเลยนะภารกิจ ขอใช้เป็นตะเกียง The Witch Curse แล้วกัน
Wow!
step แรกครับ เบี่ยงซ้ายไปเอา key แรกก่อน กุญแจดอกเล็กมากนะ ดีนะที่เขาโฟกัสให้ หลักๆถ้าเป็นเขาวงกตนะครับ ผมจะชิดขอบไปเรื่อยๆเลย แนะนำให้ save พลังงานไปด้วยครับ เพราะว่า safe zone ไม่ค่อยมีครับผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าไฟเหลืองมันสามารถหลบได้หรือเปล่า แต่ถ้าแนว speedrun ครับ ก็วิ่งไปเลยก็ได้ มีเสียงบรรเลงตลอดเวลานะครับ เพิ่มความหลอน เจอหรือยังน่าจะอีกโค้งหนึ่ง นี่ครับข้อความขึ้นมาแล้วบล็อกแรก ไขไปเลยครับ แล้วก็เอากุญแจนี้ไปไขปลดล็อกบล็อกที่2ครับ ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผม ผมเบี่ยงขวาไปเลยละกัน ลักษณะด่านมันจะเป็นทรงกลมอยู่แล้ว แต่พลังงาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจคือไฟนี้สามารถที่จะหลบได้นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เผาวิญญาณผีเสื้อด้วย กลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้วนะครับ เอ้ย โอ้โห มุมจ้าเอ๋ครับผม วิ่งชนเต็มๆเลย หรือไม่ก็วิ่งมาตรงนี้เลยก็ได้นะครับอีกวิธีหนึ่ง ผ่านกองไฟตรงนี้ อันนี้ผมก็เพิ่งรับทราบเมื่อกี้เลยเหมือนกัน คิดว่าตรงนี้น่าจะไวกว่านะครับแล้วก็ไวมากๆด้วย แล้วก็ตาย <laughs> มันดักหน้าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าน้ำปลาเชงมีเยอะ แต่พลังงานก่อน น่าจะมุมนี้นะครับ แถวนี้ เพราะจุดโฟกัสมันอยู่ซอกๆโอเคตรงไฟสีเหลือง ซามูไรเดินมาแล้ว มาจูกันหน่อย ขอจูกหน่อยนะครับ ไปเลย เราไปที่กองไฟเลยครับผม ไม่ได้จูบแบบนี้มานานแล้ว นี่ครับมันหายไปเลยแสดงว่ากลัวไฟนะครับ นึกว่าหิ่งห้อย กลัวไฟ แมงมาประมาณนั้น เบี่ยงซ้ายเลยครับผมตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นจุดทางตันนะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ไฟนี้โฟกัสโอเคครับผม ปึ๊บเคลียร์ นำวิญญาณไปเผาไฟกองเมื่อกี้เลยครับ ระวังมุมจ้าเอ๋ เสียงนี่ไงเกือบไปเลย stamina ไปที่จุดเริ่มต้นก่อน เดี๋ยวไปเก็บใหม่เสียเวลาแต่ถ้าพลาดก็ไปเก็บ key ได้เลยครับเพราะว่าผมเปิดกล่องไปแล้ว โอเค pattern คือวนนะครับ ลาก่อน
Bye, have a great time.
ไปสู่สุคตินะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยครับผม เมื่อกี้ก็เกือบนะ <laughs> พลาดใน safe zone นี่คือลำบากเลย ตอนนี้ตัวละครทั้งคู่ได้ warp ออกมาจากที่นั่นแล้วนะ
โอเค
ให้เข้าไปเผาวิญญาณครับ2อัน แล้วก็ทางออกจะอยู่ตรงจุดเริ่มต้นนะครับ ตัวเขาวงกตมันจะเป็นทางตรงนะ safe zone คือบ้านเลยครับผม มาตัวดาบ เหลือเคียว แต่หลักคือซ้ายอย่างเดียวเลยครับตามทาง บางจุดมันเป็นจุดที่ต้องวัดดวงครับเพราะว่าไม่มี safe zone เลย โอ้ มันวนเหรอ นี่เร็ว น่าจะวนพอ pattern นะครับ โดนเสียบเป็นไก่ย่างเลย คือตรงจุดเกิดแล้วก็เข้าตรงซอยนี้ไปนะครับ ข้างหน้าเป็นจุด safe zone อย่างเดียวครับผม นี่เข้าตรงที่ตัวละครนี้มาเลย ดาบมา ก็ว่าเข้าไปทำไมมันวน รอซูมครับผม ไปเลยก็ได้นะ ไปเก็บตรงกลางก็ได้ วิญญาณมี2ตัวนะครับ เนี่ยจุดอันตรายมากๆ โอเคครับ safe zone ครับผม พักจากการเดินป่าก่อนเนาะ มาแล้ว มาเลย หยิบ item มา ฟรึบ ระวังโดนดึงนะครับ โตเกียวยังไม่เจอเลย อันนี้ไม่วนครับ เท่าที่ผมทดสอบแล้ว เจอบ้านหลังที่2ครับผม โดนซูม น่าจะสีดำ ดีมาก กำลังต้องการอยู่พอดี อุ้ย เกือบโดนดึง มาไปเลยครับผม เคลียร์1จุด สีขาวจะเป็นจุดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันลึกมากเลย ไม่กล้าไปเลยครับ ตอนนี้ คือมันหนียากครับ อันนี้จูไม่ได้ผมบอกก่อน อุ๊บ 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 ไปเร็ว หนีเร็วชิดขอบไว้ เสียงใกล้มาก ขึ้นบ้าน ฟึบ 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 สีดำไปแล้วจุดเกิด เหลือสีขาว มันต้องใช้ความกล้านะครับ แล้วก็จังหวะนิดนึงนะ แต่นี้รู้สึกว่าเขาจะให้เน้นการหาจังหวะในการที่จะไปต่อเนาะ ตอนนี้มันยาวมากเลย อู้ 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 มา มันก็ต้องกลับ พลังงานจะหมด อีกอย่างนึงก็คือสามารถที่จะดูตรงที่เป็นจอซ่าๆเนาะ แล้วทำไมไม่มา แสดงว่าอาจจะไปติดสตันก็ได้เนาะ อุ้ยไม่มาก็บ้าแล้วไปเร็ว ตีโค้ง ฟึบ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  ไปขวา ยืนไว้เฉยๆ อุ้ย โอเค ส่วนไปเลย เดี๋ยวตัวเคียวกลับมา ไม่น่ามีตัวศัตรูรบกวนแล้วล่ะ อันนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการ speedrun นะ ให้ยอมตุยเลยครับผม แล้ววาไปที่จุดเริ่มต้นมันจะจบภารกิจเลย แต่ผมขออนุญาตกลับแบบเท่ๆแล้วกัน นี่ครับด้านในสุด ปึ๊บเคลียร์ครับผม ตรงทางจุดเริ่มต้นเปิดแล้วนะครับ เบคอนน่าจะหนีไปก่อนแล้วล่ะ บอกอันไม่ไหวแล้วขอตัวไปก่อนแล้วกัน อันนี้ผมกลับทางเดิมเลยนะครับ อย่า ตีโค้ง ขึ้นฟุบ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  ตัวเคียวมา ถ้าก็ไม่เป็นไรครับผมได้วับไปจุดเกิดเลย อู้ตัวดาบตัวดาบ ไปซ้ายจะดีมากเลยนะ โอ้ ล็อกข้างบ้านโอเคสวยมาก ตอนนี้ก็น่าจะเหลือตัวเคียวตัวเดียวแล้วล่ะ เก็บพลังงานไว้ 50-75% 50-75% ว้าว โอเคยังไงอุ้ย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 มันเกิดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ โหไม่น่าลังเลเลย ไปที่ทางออกเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็น่าจะเดินไปนิดนึงโอเคให้ขึ้น cutscene ครับผมเรียบร้อยครับเท่านี้คุณผู้ชมก็ได้รับเหรียญไปเลยนะ ไปดูตะเกียงที่ได้กันมาเลยนะครับได้มาแล้วนะครับตะเกียงในด่าน The Twin Quest ครับผมลักษณะจะเป็นตัวละครในด่านนั้นเลยแสงออร่าโดยรอบเป็นสีขาวนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้ไว้เราดูกันต่อในด่านต่อๆไปของเกมนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ